สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือน กันยายน 2568 กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะสำหรับเดือนกันยานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยขอไพ่องค์พระพิฆเนศก่อนนะ โอเค อีกหนึ่งใบ โอเคค่ะ แล้วมาเปิดไพ่ยิปซีกันนะคะ วันนี้ใช้สำรับของ Alice นะคะ in Wonderland นะ อาจจะดูยากนิดนึง แต่น่ารัก โอเคค่ะ มาดูกันเลย มีไพ่ของ โอ้ยคิงถือเหรียญ โอ้ยขึ้นมาใบแรกเลย โชคดีมากชาวกุมภ์ หนึ่งถ้วย โอ้ จริงๆเดือนกันยาเนี่ย เอาช่วงครึ่งเดือนแรกก่อนนะ ตั้งแต่ประมาณวันที่1นะคะ จนถึงวันที่ 16-17 กันยาเนี่ย ชาวกุมภ์ยังได้รับอิทธิพลของดาวอาทิตย์อยู่ เล็งลัคนาราศีนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยสำหรับชาวกุมภ์มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเป็นดาวที่มาจากเรือนที่7นะคะ ซึ่งเป็นเรือนปัตตนิก็คือเรือนคู่ครองนั่นเองนะคะ คนที่ทำธุรกิจร่วมกันนะคนที่ทำสัญญาร่วมกัน คนที่ทำการค้าขายร่วมกันค่ะ มาเล็งลัคนาราศีนะคะ ตั้งแต่ประมาณกลางเดือนสิงหาจนถึงกลางเดือนกันยาก็ของทุกปีแหละนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย จะติดต่อการค้าเจรจาอะไรนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ คือต่อให้มีอุปสรรคแต่ว่าก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยเล็งลัคนาราศีคุณนะคะ โดยเฉพาะการติดต่อกับเพศตรงข้ามนั่นเองนะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออีก แป๊บหนึ่งนะ ขออีก4ใบนะคะ แล้วก็มีไพ่ Hermit ไพ่ดีนะ ชาวกุมภ์ โอ้คิงทั้งถือเหรียญกับถือถ้วยมาเลย มีไพ่ของเดี๋ยวนะ 6 7 ดูยากนิดนึงนะคะสำหรับนี้แต่น่ารักนะคะ Alice in Wonderland มา ขอใบสุดท้ายค่ะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาด้วย อาจจะได้เริ่มต้น บางสิ่งบางอย่างนะคะสำหรับบางคนที่กำลังรอคอยอยู่ เพราะว่ามีเด็กขึ้นมา แล้วไพ่องค์พระพิฆเนศก็ดีด้วยนะคะ มีไพ่ Delight ขึ้นมา โอเค Standing โอเค โดยภาพรวมๆนะ เรื่องที่โดดเด่นในเดือนกันยานี้นะคะ เอาทั้งเดือนเลยนะ คือการได้รับการสนับสนุน จากบุคคลรอบตัว จากบุคคลที่คุณติดต่องานด้วย จากบุคคลรอบข้าง เพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ คนในครอบครัว เพราะว่ามีไพ่คิงเนี่ยมันขึ้นมาถึง2ใบนะคะ ก็คือคิงถือเหรียญ แล้วก็คิงถือถ้วยเนี่ย2ใบนี้ แถมได้ไพ่เนี่ยของ1ถ้วยขึ้นมาอีกนะคะ หมายถึงว่าการได้รับการ สนับสนุน การได้รับความรัก การเมตตา การดูแลนะคะ หรือว่าเขาแบบเมตตาเอ็นดูเรานะนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ Hermit ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ของ Hermit นะ มันเป็นไพ่ของ มันมีหลายความหมาย นะคะ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเกณฑ์ที่จะต้องติดต่อการค้าเจรจากับคนต่างชาติ สัมภาษณ์งานนะคะกับคนต่างชาตินะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ทำธุรกรรมการบินไปต่างประเทศ การทำอะไรที่แบบต้องใช้ภาษาการสอบสัมภาษณ์อะไรพวกเนี้ย มีเกณฑ์ที่จะได้ผ่านนะคะ ไพ่ Hermit กับ King ขึ้นมา 2 ใบนี้นะ แล้วก็มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ หมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรบางอย่างเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการงาน โปรเจกต์ใหม่งานใหม่นะคะ งานที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้างานใหม่ๆนะคะ หรือว่า สำหรับใครที่แบบ รอการงานใหม่ๆนะ บางทีไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปสมัครงานบริษัทที่ใหม่นะคะ คุณกำลังที่จะเริ่มวางแผนทำอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย มันเป็นการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะนะคะ มีเด็กถือไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จนะคะ มีไพ่ของเหรียญขึ้นมาเนี่ย ดี จะบอกว่าดี แต่ก็ต้องมีข้อเตือน ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ ข้อแรกนะ ขอเรื่องเตือนก่อนนะคะ ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงิน เพราะว่ามีไพ่ของ5เหรียญเนี่ย 5เหรียญคือแบบใช้จ่ายโดย ไม่ระมัดระวังนะคะ หรือว่าการที่คุณแบบอยากได้ของบางสิ่งมากๆ แล้วคุณแบบไม่ได้ดูเงินในกระเป๋าเลย คุณก็แบบใช้จ่ายไป ก็อาจจะมีปัญหาในภายหลังได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินอยู่แล้ว ทำบัญชีเก่งเนี่ย คุณก็ไม่ต้องกลัวกับไพ่5เหรียญที่มันขึ้นมานะคะ ระวังที่จะโดนหลอก ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อกี้มันดันมีไพ่เนี่ย ของ7ถ้วยนะคะ ขึ้นมา ไพ่7ถ้วยเนี่ย มันก็ไม่เชิงโดนหลอก แต่ว่าคุณอยากที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง passion กับบางสิ่งบางอย่างมากๆ ถ้ามันมีขึ้นมาอันเดียวนะ แล้วมันมีไพ่ที่แบบเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าการลงทุนโดยได้รับผลตอบแทนมาอย่างเงี้ย มันก็ดี แต่ว่ามันดันมีไพ่5เหรียญเนี่ยขึ้นมาในสำรับเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง การลงทุนจริงๆ7เหรียญมันได้หมดเลยนะ การลงทุนทำสิ่งที่เราชอบนะคะ การช้อปปิ้งก็ได้นะคะ แบบซื้อเสื้อผ้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันคือการหลงไหลบางอย่างนะ7ถ้วย อยากที่จะทำนู่นทำนี่ มี passion ความหลงไหล อยากที่จะซื้อของบางอย่างเนี่ยนะคะ หรือว่าทุ่มให้กับแฟน ทุ่มกับให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนิดนึง เพราะว่า7ถ้วยกับไพ่5เหรียญเนี่ยมันดันขึ้นมาพร้อมกันเลยนะ แล้วก็มีไพ่เนี่ยของการสมัครงานนะคะ3เหรียญขึ้นมา แต่การสมัครงานช่วงนี้ของชาวกุมภ์ก็ค่อนข้างที่จะเกื้อหนุนกับดวงคุณ คนที่เกิดลัคนาหรือว่าราศีกุมนะคะ มากเป็นพิเศษ เพราะว่า อย่างที่บอกเลยดาวอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นดาวที่มาจากเรือนปัตตนิเนี่ยมันเล็งนะคะ จนถึงกลางเดือนกันยายนนะคะ หลังจากวันที่ 17 ไปแล้วเนี่ยก็มันอยู่ในเรือนมรณะ ช่วงนั้นก็อาจจะต้องระวังนะคะ การมีปัญหากับ คนในครอบครัวกับเพศตรงข้ามกับคู่กับแฟนนะคะเพราะว่ามันดันมีไพ่เนี่ย Tower นะคะขึ้นมาในช่วงเอากลางเดือนกันยาเป็นต้นไปนะคะจะต้องระวังนิดนึงอาจจะมีปากเสียงมีปัญหากันได้นะคะไพ่ Tower ค่ะ มีไพ่1เหรียญนะคะ1เหรียญเนี่ยคือโชคนะคะโชคทางด้านการเงินโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกุมอย่างเงี้ย ในเอาทั้งปีนะคะจนถึงปีหน้าเนี่ยราหูทับลัคนาราศีดาวเสาร์อีกนะคะ ดาว หมายเลข5ก็คือดาวพระพฤหัสบดีอยู่ในเรือนปุตตะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้อยากที่จะลงทุนอะไรบางอย่างนะคะอยากที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเกณฑ์ที่ดีแต่อย่างที่บอกเลยนะก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีซะก่อนนะคะก่อนการตัดสินใจในทุกๆเรื่องนะคะอย่าหุนหันพลันแล่นเนี่ยมีไพ่1เหรียญคือไพ่ของโชคลาภได้นะคะแต่อยากให้โฟกัสเกี่ยวกับการทำงานมากกว่าโชคลาภนะแต่ถ้าใครดวงดีนะคะทุกอย่างขึ้นกับพื้นฐานดวงของแต่ละคนเพราะว่าอันเนี้ยเป็นการเปิดแบบภาพรวมทั้งลัคนาหรือว่าราศีกุมเลยนะคะบางคนอาจจะมีโชคได้เข้ามาแบบฟลุกๆแบบไม่คาดคิดคาดฝันอย่างที่คุณแบบไม่ได้คิดว่าจะมาจากแหล่งนี้บุคคลเหล่านี้นะคะ1เหรียญแล้วมันขึ้นมากับคิงถึง2ใบอย่างเงี้ยโชคจากเพศตรงข้ามถ้าคุณผู้ชายคุณกำลังฟังอยู่คุณก็อาจจะได้โชคจากเพศหญิงนะเพศหญิงเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามาจากแฟนอย่างเดียวนะหมายความว่าอาจจะแบบได้มาจากลูกค้านะคะติดต่อการงานเจรจาสำเร็จเนี่ยคิงถึง2ใบนะคะการสัมภาษณ์งานที่สำเร็จโชคบางคนเนี่ยอาจจะคิดแบบโชคมันต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินสิเงินเท่านั้นไม่ใช่นะคะโชคเนี่ยแบบคุณสัมภาษณ์งานแล้วแบบคุณได้หมายความว่าเขาอาจจะเอ็นดูคุณนะคะอย่างเงี้ยได้นะหรือว่าโชคที่มาจากบุคคลรอบข้างเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณกำลังฟังอยู่เนี่ยก็ได้โชคจากเพศชายไงเพศตรงข้ามนะคะหรือมาจากคู่จากแฟนกับคนรักใหม่ก็ได้จริงๆในเรื่องความรักเนี่ยนะ สำหรับราศีกุมเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าลัคนาราศีอื่นๆในช่วงเอาเฉพาะในเดือนนี้นะคะสิงหาแล้วก็กันยายนนะคะหรือว่าก็จนถึงปลายปีเลยนะคะมีไพ่1ถ้วยขึ้นมาคิงขึ้นมาถึง2ใบ นะคะเป็นคนเข้ามาให้การอุปถัมภ์เกื้อกูลเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นมากๆนะคะมีไพ่ Hermit เนี่ยขึ้นมาด้วยนะคะเป็นไพ่ของ จะบอกว่าคนที่มีอายุต่างจากคุณเยอะๆเป็นไพ่ของคนต่างชาติเป็นคนที่ มีการนับถือศาสนาต่างกันนะคะวัฒนธรรมที่ต่างกันคนไทยคนต่างประเทศนะคะได้หมดเลยนะคะมีไพ่ของเนี่ย หมายเลข12นะคะกับไพ่ของเด็กขึ้นมาเนี่ยเด็กขึ้นมาถึง2ใบนะคะไพ่องค์พระพิฆเนศเนี่ยกับไพ่เด็กถือflowers อันเนี้ยก็คือไม้เท้านะคะ หมายความว่าคุณอยากที่จะ ทำอะไรบางอย่างเวลาเด็กเนี่ยนะมันขึ้นมานะคะไพ่เด็กขึ้นมาเนี่ยอยากที่จะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างอยากคิดอยากรู้อยากลองอยากเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นในด้านความรักก็ได้นะเป็นการเริ่มต้นศึกษานิสัยใจคอกันนะคะ แต่ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเข้ามาแล้วจะเลือกไม่เลือกนะคะก็ขึ้นอยู่กับชาวลัคนาราศีกุมเลยนะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยไอช่วงครึ่งปีแรกครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยาก็ไม่ได้น่าห่วงแต่อย่างที่บอกไปนะคะครึ่งเดือนหลังนะคะระวังเรื่องการทะเลาะนิดนึงการไม่ได้ดั่งใจนะคะกับคนรอบข้างด้วยเพราะว่าไพ่ Tower นะคะมันขึ้นมาค่ะระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะโอเคค่ะวันนี้จบแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมขอบคุณค่ะ